นำท่านผู้ชมกลับมาที่เวทีมวยชั่วคราวคำขวัญซีฟู้ดครับชายทะเลบางขุนเทียนของคุณกิติวัฒน์ อนันตอมรวิทย์นะครับ ร่วมกับ Galaxy Boxing Promotion คุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ค่อนข้างจะดุครับวันนี้แล้วก็เป็นไปด้วยความสนุกตื่นเต้นทุกคู่ครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 4 ครับเด่นนภาตราใบห่อสู้กับเพชรมณีกอเกตแก้วไทยกับไทยครับสู้กัน115 ปอนด์
แสดงว่าวันนี้มวยดุจริงครับขนาดคุณนกตานีเสียงใสๆวันนี้ยังมีแหบ
ครับ
โอ้โหก็ได้ลุ้นทุกคู่นะครับนบก็มันไตโฮก็แม่
ครับแสดงว่าแม่
ไม่เอา
ถึงจะยกเดียวก็แหมรัวกันอุตลุด
ครับ
เอาละครับคู่นี้ก็ชกในกำหนด6ยกเหมือนกันนะครับพิกัดน้ำหนัก115 ปอนด์ครับจับตาดูเด่นนภาครับถือว่าเป็นมวยสร้างรายใหม่อีกคนหนึ่งของบริษัท Galaxy Boxing Promotion จำกัดนะครับคนนี้อดีตเป็นนักมวยไทยสมัครเล่นทีมชาติไทยนะครับ
ครับ
เจ้าของเหรียญทองซีเกมด้วยนะครับ
ที่เนปิดอร์ครับ
ที่เมียนมานะครับ
เอาละครับ
ขอบคุณไปยังบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดครับบริษัทห้างขายยาตราเสือ11ตัวยาแผ่นบำรุงร่างกายตราเสือ11ตัวบริษัทแสงสุริยะฉัตร202จำกัดยาหม่องน้ำเชงเซมอิ้วน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงเซมอิ้วยาดมเชงเซมอิ้วโดย
คุณชุติพลทองรุจิโรจน์นะครับ
คุณชุติพล ทองรุจิโรจน์นะครับ
วันนี้ให้การสนับสนุนคุณนิวัฒน์เหล่าสุรัตน์วันนี้ยี่ห้อตาใบห่อครับเด่นนภาเปลี่ยนสีเสื้อแล้วครับ
ครับ
ลูกชายของเฮียตีก็มาเองครับ เสี่ยอบเอาละครับดูครับกระดูกความเข่านี่ไม่ใช่ว่ากินเพชรมณีง่ายๆครับคุณสุเดชคุณกิติพงศ์
ใช่ครับ
ใช่ครับประสบการณ์เยอะกว่าครับเพชรมณีครับแต่ว่าพูดถึงจังหวะฝีมือ
ครับ
แล้วก็ความแหมรูปร่างนี่เด่นนภานี่ถือว่าใช้ได้ครับ115 ปอนด์รูปร่างแบบนี้เนี่ย
ก็เป็นไอ้หนุ่มแทททูอีกคนหนึ่งครับ
ครับ
บนเดินร่างมีทั้งลายมีทั้ง โอ้ยเอาละครับ
อืม
ชนแล้วนะครับเพชรมณีชนแล้วครับเตี้ยกว่าสั้นกว่า
เอาละครับเจอกับมวยบู๊แบบนี้นี่เด่นนภาจะแก้เกมอย่างไรครับ
ครับใส่สีเสื้อตราใบห่อนี่บอกว่าในห้างประสิทธิ์อัครประชานี่
ครับ
ทุ่มเทสนับสนุนเต็มที่ครับวันนี้เฮียตีบอกสั่งอัดฉีดมาก่อนไม่มาก็ส่งลูกชายมา
ครับ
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 ก็สภาพร่างกายของเฮียตีก็แข็งแรงขึ้นตามลำดับแล้วนะครับตอนนี้เป็นกำลังใจครับคนมวย
ครับ
ท่านก็คงจะลุ้นอยู่หน้า SD 28 ขณะนี้ครับ
ครับ
เอาละครับจังหวะแบบนี้นี่แหม่ทาง เด่นนภานี่ต้องแหม่คิดหนักเลยครับเพราะเจอทางเพชรมณีนี่บี้ถึงตัวตลอดครับ
ไม่ใช่จะกินง่ายๆนะครับเด่นนภา
ใช่ครับ
เพชรมณีนี่ชกมวยไทยนี่แข็งโป๊กเลยนะครับ
โอ้โห
เอาครับ
เอาละครับเดินบี้ชนแบบเรียกว่าหายใจลดต้นคอเลยครับมณีเพชรมณี
ครับ ชมมวยมันๆอย่างนี้แล้วก็นี่แหละครับก็จับตาดูครับบริษัท Galaxy Boxing Promotion จำกัดนี้จะมีคิวจัดศึกนัดใหญ่อีกนัดนะครับจะเป็นการชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกเฉพาะกาล ของสแตมกระทิงแดงยิมครับจะเจอกับคู่ปรับคนเดิมนะครับ
โอ้โหแฟนๆกรี๊ดเลยนะครับคู่นี้
ใช่ครับวันที่ 10ครับที่เชียงคานครับจังหวัดเลย
วันที่ 10 ธันวาคม ฮะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็
ที่เดิมครับ
13 พฤศจิกายนครับให้กำลังใจเจ้าขาวก่อนครับธีรชัยกระทิงแดงยิม
ใช่ครับ
พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ ท่านผู้ชมครับ มวย101ฝ่ายแดงอุบลครับ ติดตามบนเวทีครับพี่น้องครับ ดูผลงานของทั้งคู่ที่ผ่านมานะครับ ไทยสดกับไทยบนเวทีก็สนุกไปอีกแบบครับกระดูกความแข็งแรงอยู่ที่เพชรมณีความเป็นมวยอาชีพในรูปแบบสากลอยู่ที่เด่นนภาตราใบห่อ
ครับเดินทางมาถึงยกที่2นะครับขอบคุณไปยังยาบำรุงร่างกายกลิ่นผลไม้รวมตราหมอเสงครับดร.บังอรเบญจาธิกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีคุณพิชัยกิติธิกรรมการผู้จัดการบริษัทสมผลิตคุณภาพตราแปลงสีฟันคู่ผลิตภัณฑ์เอวาประกันชีวิต AIA คุณนฤทธิ์สิงห์วังชาจากมหาชัยวิลล่าครับและคุณมานพสุวรรณดีจากแหลมทองการแพทย์รวมไปถึงไทยเฮาส์รังนกไทยเชียงใหม่แล้วก็ไทยเฮาส์น้ำผึ้งที่หาดใหญ่ครับ
ถือว่าเจองานหนักเลยครับเด่นนภาครับเจอกับมวยถึงตัวแบบนี้ครับเพชรมณีกอเกตแก้วกอแก้วเกตนะครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีใช้อาจารย์ณรงค์รวมจิตนะครับจากราชดำเนิน
ก็ฝากย้ำกันอีกนิดครับวันที่ 10 ธันวานะครับวันรัฐธรรมนูญพอดี
ครับ
ครับ
นะครับไปกันที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับชมการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกเฉพาะกาลของสแตมกระทิงแดงยิมครับงานนี้มีท่านพ่อเมืองเลยนะครับคุณไพโรจน์จิวรังสรรค์นะครับเป็นประธานอำนวยการจัดการแข่งขันนะครับ
ก็เป็นผู้ว่าคนเดียวที่อัดฉีดนักมวยเยอะๆเลยครับคุณกิติพงศ์ครับหลังที่สแตมต่อยที่เชียงคานเมืองเลยแม่วันนั้นยังอยู่ในความทรงจำของแฟนหมัดมวยครับสนุกนะครับคู่นี้
ใช่
rematch อีกครั้งหนึ่งนะ rematch อีกครั้งหนึ่ง
คู่เดิมครับ ใช่ครับครั้งเดิมนี่สแตมชนะมาแบบไม่เป็นเอกฉันท์นะครับ 2-1 เสียงไฟนี้
ครับ
ถือว่าเป็นการชกตามคำสั่งของสมาคมมวยโลกด้วย
เป็นไฟที่ประทับใจของทีมงานผู้บรรยายแล้วก็ทีมถ่ายทอดทั้งหมดนะครับวันนั้นสนุกตื่นเต้นกันทั้งจังหวัดครับที่จังหวัดเลย
ครับ สนุกตั้งแต่เริ่มเดินทางเลยนะครับ
เด่นนภาครับมาเน้นตัดลำตัวครับเป็นชุดๆครับ
บนเวทีครับออกรสชาติอีกคู่หนึ่งครับผลงานของกาแล็กซี่ คุณนิวัฒน์นี่แกถูกโฉลกกับมวยจริงๆครับจับใครขึ้นมาชกนี่มันทุกคู่ครับ
ใช่ ครับ
โอ้ยแต่โดนกันครับทางเด่นนภา
ก็วันนี้ มวยบู๊กันอร่อยจริงๆครับ ระยะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี่มวยของกาแล็กซี่เรียกว่าชนกันขึ้นมาทีใดนี่ได้ลุ้นได้หายใจกันเหนื่อยทุกที
ครับ แม่ด้านล่างบอกว่าโหดๆครับหมายถึงให้สวมบทโหดเลยครับ บนเวทีนี่ไม่มีพี่ไม่มีน้อง
บนเวทีนะหันมาค้อนเลยครับ
ไม่มีพี่ไม่มีน้องนะโอ้
โอ
้ย
โดนข้อลำตัวมา
กำลังจะชมว่าแข็งแรงอยู่นะครับโอ้ไปเลยครับ
ครับ
โอ้โห แม่ จบอีกคู่หนึ่งแล้วครับโอ้โหนี่ครับหน้าตาชัดๆของเด่นนภาตราใบห่อลูกศิษย์สีเสื้อของเฮียตีครับ
ครับ
พักก่อนครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าครับพักแป๊บเดียวครับ ไปดูเด่นนภาครับสีเสื้อใหม่ตาใบห่อลูกศิษย์ของเอติแม่วันนี้เอาใจลูกพี่ครับลุ้นอยู่หน้า SD 28 ลูกพี่ร่างกายแข็งแรงลูกน้องก็น้ำเลี้ยงดีนะครับแต่ทีนี้ดูครับปังตัดลำตัวทีเดียวครับนิ่งไปเลยครับ ไปพบคุณกิติพงศ์มนทีครับเชิญครับ
ครับต้องบอกว่าวันนี้ทำหน้าที่รับสีเสื้อใหม่ได้ดีเหลือเกินครับวันนี้ในห้างอาจจะมีอัดฉีดให้พิเศษนะเวลาเพียงแค่2นาที15วินาทีของยกที่2ครับและผู้ชนะในวันนี้ครับเด่นนภาตราใบห่อ นี่ครับต้องบอกว่าเป็นมวยสร้างรายใหม่จริงๆครับ The Tattoo จะว่าอย่างนั้นก็ว่าได้นะครับมีรอยสักเต็มตัวถือว่าเป็นรอยสักแบบ สร้างความ ประทับใจครับคุณ